ทีเด็ดโอ้ย เอาละครับจีให้ใหม่ๆเลย โอ้สวยมากเลย ติดเอ็นครับ ขาหลัง
ขาลังค่ะอย่างดีเลย
บ่ผิดหวังครับสุดยอดเลย สวัสดีครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ทำเลตรงนี้โอ้ยสุดยอดบรรยากาศครับผม เบิ่งตรงข้ามซะก่อน ว้าวฟ้ากำลังสวยเลย ที่ปตท.บ้านโพนครับ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเคียงเนื้อผมครับ แม่หน่อยแม่หนุ่ยครับเนื้อวัวสด นี่ที่เด็ด โอ้ เห็นตู้อย่างนี้นี่แวะเลยครับผมเซ็นเพียบเลย ก๋วยเตี๋ยวยังครับแม่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้า
โอ้ถึกใจด้วย
เตี๋ยวเนื้อค่ะ
ขายถ้วยจักบาทนะครับ
50 บาทค่ะ
เอาให้ถ้วยหนึ่งนะครับผม
ถ้วยละ 50 บาท
เอาเส้นเล็กเลยครับ
ค่ะ
มาม่าก็มีสองสีนี่ครับ สีเหลืองก็ น่ากินครับผมแต่เนื้อจะกินกับ โอ้ยที่เด็ดเลยครับผมจากกระเทียมเจียวยิ่งใหญ่แบบนี้ น้ำจิ้มมียังครับแม่
อันนี้ยำค่ะน้ำยำแม่นค่ะ
ยำบ่ครับ เปิดใหม่ๆเลยบ่ครับนี่เปิดได้
แม่นค่ะ
ใหม่ๆเลยนะครับผมยังจัดร้านยังบ่ทันสมบูรณ์มาเลย
ฮะ
ได้จักมื้อแล้วครับ
เปิดได้4 มื้อมื้อนี้ล่ะค่ะต้มแซ่บก็มี
นานว่าอยู่ครับ โอ้มีต้มแซ่บมีก้อยพร้อมบ่ครับ
ก้อยก็มีค่ะ
โอ้โห
ต้มแซ่บก็มี
พริก น้ำจิ้ม ต้องมาลองก้อยกับส้มตำแล้วครับมื้อหน้าแต่มื้อนี้
เอามาลองไหมก็มันก้อยหมดแล้ว
ต้องไป ครับ ป๊าดแกงเนื้อต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับ ก้อยเบิดแล้วครับขนาดตอนก็บ่าย 2แล้วครับผม โอ้ยแดดเดียวครับ ตากแดดพอดีเลยจังหวะนี้ แดดกำลังแรง แดดช่วงบ่าย ครับ ไอ้รุ่นเติมน้ำมันเพียบเลย ทำเลแถวนี้โห หลายร้านครับจะได้บรรยากาศแบบนี้ บ่แม่นร้านค้าเด้ร้านบาร์ นี่ครับเนื้อเศษจั่งสิไปเฮ็ดเนื้อแห้งเมื่อกี้นี่ครับ สั่นก็ไปตุ๋นในหม้อก๋วยเตี๋ยวเป็นเนื้อเปื่อยเลยครับนี่ มาเบิ่งเนื้อสดๆครับทีนี้ โอ้ เยอะอยู่ครับผม ขี้เพี้ยเป็นถุงเลย นี่พอเพิ่นกำลังเฮ็ดร้านอยู่ครับ โอ้ขาลาย เดี๋ยวพาเบิ่งความหอมของพริกโอ้ย สดๆ ข้าวคั่วครับผมพอดีเลยจั่งซี้หมุนๆมั่งเป็นเม็ดขรุขระมั่งครับ หอมกลิ่นเนื้อมากเลย สุดยอด ทีเด็ดของเนื้อ
เออไปหันหลายไปแต่เลยโทรศัพท์กัดนะ มาเซาคนอยู่ค่ะ
ที่แถวนี้เป็นตาแพงเนาะครับเนาะ
แพงค่ะ
โอ้ ปตท.
เฮ็ดเองเลยเลยค่ะ
เจริญพร้อมครับเขตนี้
แพงอยู่แล้วอะไร
สร้างเองพร้อมบ่ครับนี่
ค่ะสร้างเองหมดเลยค่ะ
สร้างเองครับ
เซาไปที
เช่าแต่ที่ครับ พอมีปตท.ขึ้นมานี่โหคนเยอะเลยทางนี่ครับมีแต่คนสร้างบ้านนี่ครับ นี่เห็นทุ่งนาสิโคตรแพงแล้วนี่นะ ลวกเส้นไปก่อนเลยครับผม เออ
ขาลังค่ะ
เนื้อครับ
ขาลังขาลัง
ขาหลังครับผมอลังการมากพร้อม แต่นี่นะครับผมที่เด็ดโอ้ย เอาละครับจีให้ใหม่ๆเลย โอ้สวยมากเลย ติดเอ็นครับ ขาหลัง
ขาลังค่ะอย่างดีเลย
ครับ ถ้าดังๆเฮ็ดเป็นพวก ก๋วยเตี๋ยวดังๆเขาเจ้าสิมีจิ้มพร้อมไหมครับครับลวกจิ้มเนื้อผมสิครับ
จิ้มเนื้อก็เฮ็ดให้เขาอยู่เด้อค่ะ
ครับผมเจ้าสิสั่งเป็นเฉพาะแล้วครับคนมักเนื้ออีหลี
ก็สิลวกให้เขาแล้วก็เฮ็ด แจ่วขมให้เขาเจ้าไหมคะ
ครับ โอ้ยสุดยอดเลยล่ะครับ
มันสิทันบ่เท่านั้นแหละแม่ค้า <laughs> แม่ค้าผู้เดียวจักสิทันบ่ทันจ้ะ
<laughs> ครับ ลูกสาวบ่ครับนะ
แม่นค่ะลูกสาวค่ะ
โอ้สมลูกสาวนะครับผม สาวผู้ไทยสาวบ้านโพนนะครับ น่ารักอยู่แล้วครับสาวทางนี้ <laughs> ลูกชิ้นเนี่ยครับเนื้ออยู่บ่ครับ
เนื้อค่ะเนื้อกับหมูมันนั่น
เนื้อกับหมูสะสมแฮ่งแซ่บแล้วผมว่า
เมื่อวานมันบ่วันบ่มีหมูไหมคะเขาบ่ไปตลาดไหมคะบ่มีเนื้อหมู่บ้านเลยได้เอาหมูมาใส่ไหมคะ
ครับผม
ไปซื้อตลาดมันบ่มีอันเนื้อเขาบ่ไปตลาด
มาแล้วทีเด็ดของโปรดครับผม
แม่ค้าก็ค่าบุญเอาบุญหมู่บ้านนี่
แม่นครับเห็นแห่กันอยู่ครับ
แม่นบุญมันโพนหมู่บ้านนี่ค่ะ
เบิ่งใน Facebook เต็มเลย ยิ่งใหญ่ตลอดครับผมถ้าเป็นบุญเป็นหยัง ว้าว บ่ผิดหวังครับสุดยอดเลย
มาแล้วกิน้
โอ ยพริกจีใหม่ๆหอมๆ ใส่กล้วยนะครับเนื้อ
เนี่ย ต้องค้างงูแล้วมาจะเนี่ย เอาทุกแนวแต่เนาะแล้วก็ถูนี่เนาะเกิดมาชาตินี่เนาะ ประกาศมันไม่ได้ซ้อมของทุกแนวเนาะเนี่ยเอาตามป้าเลย
ถั่วหัวด้วย นะครับ สิบซุป โอ้ยฝีมือครับแล้วเจ้าเก่าแก่ในดังตลาดมันโพ้นอยู่แล้วครับสุดยอด โอ้ย มีผักกรอบๆสิด้วย
จ้า ไม่นึกว่ายังไม่ว่างเลยข้าวยังไม่กินเลยเนี่ย
แซ่บมากครับผมลึกล้ำ พวกต้มแซ่บพวกก้อยแห้งสิแซ่บครับสิ แต่ว่าชอบถั่วครับ
มาถึง
ขอหนักๆเลย มีพริกจีอยู่แล้วครับผมพริกป่นที่ใส่สักหนึ่งช้อนก็พอ
เพราะว่าเนื้อไม่มีขายแล้วเมื่อวานไม่ได้สั่งเพราะว่านึกว่าไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือไม่ได้สั่ง เมื่อเช้ามาเอาหมด
ตาลพอประมาณครับผม พริกหล่ำอยู่แล้วน้ำปลาหอมๆพอ ราดพริกไว้เลย
ถ้ามาถึงพรุ่งนี้ประมาณ กี่โมง
ท้ายด้วยน้ำส้ม
ก็4 โมงกว่าก็มา4 โมงกว่าก็ได้ไม่เป็นไร
เปรี้ยวหวาน ตามซอสพริกด้วย
บ้านไทยแล้ว
ร้านแบบนี้ครับที่ตามหา ใครผ่านนี่อย่าให้พลาดเลยครับผมแนะนำเลย ส้มตำก็มีครับผมครบทุกอย่างเลยอยู่นี่ เก่งครับเฮ็ดคนเดียวพร้อมโอ้
มันเป็นปูแช่เย็นด้วย
นี่ครับที่เด็ดที่ผมชอบร้านแม่เพิ่นแต่ก่อนนะครับกากกระเทียมเจียวแบบ โอ้ย ขอลองก่อนเลย แซ่บมาก
ก็เลยนะ
อร่อยอย่างมากมายมหาศาล หาคนสู้ได้ยากครับผมบอกเลย เอาไปเปิดแข่งนี่ ต้องแซ่บกว่านี้มากเลยแหละ มาครับมักเต็มจริงละ ยังไม่ต้องสุกแบบมากครับผม ลุย เผ็ดรุนแรง ผักงามมาก พริก ขอจิ้มครับรอบนี้ ลงไป กลับมาหอมขึ้นมาเลย ขาลัง เบิ่งความสวยของเนื้อ จะออกสีเขียวเราเป็นผาสแลงสีเขียวครับ มีต้นไม้หลายที่สุดยอดเลย กากกระเทียมเจียวควานครับผมซ้ำหมูกรอบครับผมหมูกรอบบางร้านนี่แพ้ได้เลย ชิ้นหน่อยกว่านี้แต่ก็หนาขนาดนี้ครับ หอม
ฮัลโหล
แกะมา
โดยจุค่ะเอายังค่ะ นี่จ้า จ้า แค่ไปที่หน้าปตทค่ะ
เนี่ย
จ้าเอาไปเลยแม่นบอ เอาเป็นว่านี่ โอเคจ้า
กินแบบใหม่ให้เบิ้งครับผม เนี่ยงามเลย ให้เบิ้งครับ พูดรส ประทันใจ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ โอ้ยขาลังนะ เบิ่งลายเนื้อครับลายขา
เมื่อกี้อันนี้ก็จะได้ไปตัดให้มากัน คน ใส่เสื้อมันจะต้อง เรียนอะไรคะ มานะ ก็ มาโอ้ยลองเนี่ย
หวานกรอบเขาก็บำซุป
ทำเนี่ย
เราแบบเลย กระหล่ำบางร้านใส่บะแสบครับผม ไปบนโพ้นเขาจะใส่กระหล่ำแสบทุลาน แซ่บมากเลย เราจะลองกับลูกชิ้น
แล้วมันจะดีแม่เนาะ ไม่เรียนเขาก็ไม่ไปคนไป บ่าย 2กว่าทำบ่าย 3ไป แม่ให้ตำรวจแม่ให้ไป
ต้องกินเนื้อมากเลยเนื้อตุ๋นดีครับผม <laughs> ดองไม่เหลือสักหยดครับผม แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมาจาก ครับเราต้องเปิดใหม่เป็นต้น
ตำปลาค่ะ
ตำปลานะครับผมแค่บาทครับเนี่ย
40 บาท
อ๋อเต็มถุงเลยครับผมยาวมากเลย
อ่ะ
ต้องมาลองครับผม เยอะ ไม่ได้เจอแต่ก๋วยเตี๋ยวเยอะทุกอย่าง